ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเต่านะคะ หลังจากที่เมื่อวานที่เราไปดำน้ำ scuba diving มา อ่า เป็นแบบ open water วันนี้ตัวเราก็จะแทน <laughs> เป็นพิเศษ ซึ่ง เราก็เลยจะมาแต่งหน้าในลุค อ่า beach makeup นะคะ ที่เป็นแบบ natural look ใสๆแทนๆบ่มแดดเบาๆ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะลง อ่า ตัวรองพื้นก่อน ซึ่งรองพื้นเนี่ยเราก็จะใช้แบบครีมซองเหมือนเดิม เพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเราไม่อยากจะพกอะไรหนักๆมา ก็ครีมซองเซเว่นนะคะ อ่า เป็นของ นามิ makeup นะคะ สูตร สูตรคุมมันกว่าเดิมนะคะ ก็ราคาน่าจะ สี่สิบเก้า บาทมั้ง เดี๋ยวเราแต้มรองพื้นลงไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ผิวที่เรียบเนียนเสมอกันแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาลงเป็น อ่า ตัว ลิป ตินนะคะ ที่ เป็นตัว blush on ตรงนี้ทำให้สีมันอยู่ติดทนมากขึ้น วันนี้เราจะใช้ของเฉดนะคะ สีเบอร์ เก้าศูนย์แปด ก็จะเป็นสี อ่า ออก แดงๆ ส้มๆ พีชพีชนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราแต้มลงไปเลย ให้เป็นแบบเบสเอาไว้ก่อนนะคะ ให้ดูแบบเอ้ยหน้ามีเลื่อนฝานิดๆ ต่อจากนั้นเราก็จะลงแป้งกันเลยค่ะ หลังจากที่เราลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลง contour กันเพื่อให้หน้าเรามีมิติจะได้ไม่บานมาก โอเค contour เราจะอ่า เฉพาะจุดที่เราอยากจะให้มันชัดแล้วก็เล็กนะคะ เดี๋ยวเรามาลง contour กันเลยดีกว่า ก็คือ โอเค contour นี้เราจะลงแบบ เน้นๆไปเลยนะคะ ให้มัน ชัดไปเลยว่าแบบเอ้ยเรามีกรอบหน้านะ โอเค contour เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปัด blush on กันเลย วันนี้จะใช้เป็นสี Double Three ตัวนี้นะคะ ก็จะมี glitter เล็กๆ โอเค คือวันนี้เราจะแต่งกันแค่นี้เลย เพราะว่าเราอยากได้เป็นลุคแบบ natural look นะคะ ก็คือ อ่า บางคนอาจจะปัดมาสคาร่า แล้วก็เสร็จ แต่ว่าวันนี้คือเราไม่อยากปัดมาสคาร่า รู้สึกว่าอยากให้มันเป็น natural จริงๆ ก็จะ อ่า ไม่ทำอะไรกับตาเลย แล้วเราก็จะเขียนคิ้วเลยนะคะ ส่วนคิ้วนี่ถ้าเราอยากให้มันตั้งหน่อยก็ใช้มาสคาร่านะคะ ปัดขึ้นอีกทีหนึ่ง จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เดี๋ยวทาลิปสติก เราใช้เป็นของจุปจุกนะคะ จะเป็นสีชมพูอมน้ำตาลนิดๆ สีนี้ถือว่าเป็นสีกันทรายและเป็นสีสุภาพที่สามารถใช้ได้ทุกโอกาสทุก สถานที่นะคะ ผม เราจะชอบแบบทาให้มันเกินขอบปากมานิดนึงนะคะ เราก็เดี๋ยวจะใช้นิ้วเนี่ยเบรนอีกรอบนึงให้มันแบบดูปากเจือๆ <laughs> น่าจูบ แล้วก็ข้างในเราจะทาเป็นสีแดงนะคะ ให้มันดูออมเบรนิดๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะ ใช้กระดาษทิชชู่เม้มอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ลิปสติกเนี่ย เยอะเกินไปแล้วก็ติดอย่างอื่น เดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง ทิชชู่นะคะในการเม้มเพื่อ เช็ดสีส่วนเกินออกไป จากนั้นเราก็จะใช้นิ้วเบรนนะคะ ให้สีมันเข้ากัน แล้วก็เราจะใช้นิ้วของเราอีกทีนึงนะคะ ในการเกลี่ยขอบปากให้มันดูแบบ เบลอๆ ดูเซ็กซี่เซ็กซี่แบบไม่ได้ตั้งใจทานิดนึงนะคะ โอเค สำหรับ beach look วันนี้ที่ดูเป็นแบบ natural look ใสๆของเราก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถไปเดินหาดหรือว่าไปนั่งคาเฟ่ได้เลยในลุคนี้ ก็จะดูแบบแต่งหน้าไม่เยอะเกินไป แล้วก็เข้ากับบรรยากาศทะเลที่ดูมีความบ่มแดดหน่อยๆค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย